Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย อย่าหยิบขึ้นมานะ นั่นขยะไม่ใช่แฟนนะครับ วันนี้เป็นภารกิจที่ 8 จะอยู่ในเล่ม 5 กับเล่ม 6 นะครับผมตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไลแลกแต่งโดยฉีจิงหนานชีนะครับ สนุกมากเหมือนกันนะครับผมเกือบครบ 10 ภารกิจละอีกนิดนึง อันนี้จะอยู่ที่เล่ม 5 กับเล่ม 6 นะครับ เล่ม 5 นี่คือจะประมาณ 300 กว่าหน้า แล้วก็เล่ม 6 มีอยู่ 70 หน้าเองฮะ ก็คือประมาณ 370 กว่าหน้า เกือบ 400 หน้าได้ ก็นิยายเรื่องนึงอะเนาะประมาณนั้นนะครับผมภารกิจที่ 8 เนี้ยจะเป็นย้อนไปในอดีตครับ เป็นสมัยที่มีฮ่องเต้จีนโบราณ สู้รบกันชิงดินแดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งซือเฉียวฉือก็จะไปอยู่ในร่างของลูกของแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือ setting ของเรื่องก็คือเป็นจีนโบราณ ตัวเริ่มเรื่องเลยนะครับสือเฉียวฉือก็คือจะเข้าไปอยู่ในร่างของคนที่ต้องการแก้แค้นใช่ไหมก็คือเขาคนนี้จะเป็นลูกของแม่ทัพใหญ่ครับที่เก่งกาจมากชื่อว่าสือถิงหวินนะครับผมในเรื่องนี้มันจะมีตัวละครหลักๆอยู่ 4 คน ก็คือคนรับใช้ 2 คนกับองค์ชาย 2 คน องค์ชายจะมีองค์ชาย 6 กับองค์ชาย 13 แล้วก็คนรับใช้ที่สนิทกับสือถิงหวินจะมีอยู่ 2 คน ชื่อว่าอาซูกับอาหลิงนะครับอาซูก็คือรับใช้ปฏิบัติสือถิงหวินมานานมาก อาหลิงก็คือจะตามมาทีหลังแต่ว่ามีความเก่งกาจด้านการใช้อาวุธ ส่วนองค์ชาย 6 เป็นลูกของฮ่องเต้ที่เกิดกับภรรยาคนแรกแล้วฮ่องเต้ก็เอ็นดูมาก ส่วนองค์ชาย 13 ก็คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ คิดว่าน่าจะได้เป็นฮ่องเต้ในอนาคตสองคนนี้ไม่ได้ไม่ถูกกันนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูในเนื้อเรื่องนะ แต่ว่า setting เนี่ยคือเปิดมาฉือเสี่ยวฉือมาอยู่ในร่างของซือถิงอินใช่ไหมครับผมปรากฏว่าติดต่อ 061 ไม่ได้ คุยกับ 061 ไม่ได้เรียกระบบเข้ามาก็ไม่ได้แล้วความทรงจำย้อนหลังก็ไม่เข้ามาด้วยเหมือนกันครับก็เลยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแล้วใครคือขยะอะขยะคือคนไหนอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าด้วยความเป็น professional ในด้านการแสดงของซือเฉียวฉือเลยอะเล่นตามบทไปก่อน improvise ไปนะครับผมก็ได้ไปเจอกับองค์ชาย 6 อาซูมาเรียกบอกว่าองค์ชาย 6 กับองค์ชาย 13 มาหานะ ให้ไปเจอซือเฉียวฉือก็จำไว้ว่ามีใครบ้างอะไรยังไง แล้วก็ไปเจอ พอเห็นหน้าองค์ชาย 6 อยู่ๆก็มี flashback เป็นหน้าเหมือนองค์ชาย 6 ที่ถูกควักลูกตาคือตายแล้วอ่ะเป็นศพไปแล้วร่างโชกเลือดซือเฉียวฉือปวดหัวมากแล้วก็สลบไปนะครับผมอันนี้ก็คือเริ่มต้น พอซือเฉียวฉือตื่นขึ้นมาก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าใครที่เป็นขยะนะ เพราะว่าตัวซือถิงอินที่อยู่ข้างในอะครับผมเขาค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก่ง คนนี้ก็แบบมีความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆหลาย ๆ อย่างนะ ซึ่งจริง ๆ แล้วซือถิงอินจะเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงแจ่มใสในระดับหนึ่ง ซือทิงอินกับองค์ชาย 13 เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันส่วนองค์ชาย 6 จะเป็นคนที่เข้ามาคุยเล่นกับซือทิงอินนะครับผมคือองค์ชาย 6 เคยคิดว่าตัวเองจะขึ้นไปเป็นฮ่องเต้เหมือนกันเพราะเป็นคนมีความสวรรค์แต่ว่าสู้องค์ชาย 13 ไม่ได้ก็เลยเลิกล้มไปละช่วงนี้ก็เที่ยวเก่งซือเฉียวฉือก็เลยได้รู้ว่าซือทิงอินมีอาจารย์อยู่คนนึงนะที่เก่งกาจมากก็ได้ไปเจอปรากฏว่าคือ 061 ครับแต่ว่าสภาพร่างกายของ 061 แย่มากป่วยกระปอกกระแปดเดินแทบไม่ไหวตัวขาวซีดก็คือถูกทิ้งให้อยู่ในร่างของคนป่วยเสร็จแล้วเขาก็มาคุยกันก็เลยรู้ว่า 061 ก็ใช้งานระบบไม่ได้ไม่สามารถเรียกข้อมูลของโลกนี้ออกมาได้นะครับผมก็เลยดูกันไปคืออย่างที่รู้ว่าพระเจ้าพยายามกลั่นแกล้งใช่ไหมก็คือพระเจ้าไม่ยอมให้ข้อมูลนั่นแหละครับเพราะว่ายังไม่อยากให้รู้ setting ของเรื่องว่ามันเป็นยังไงซือเฉียวฉือก็เลยต้อง improvise ไปเรื่อยๆคือใช้ชีวิตแล้วก็ได้รู้นู่นนี่นั่นมาอ่ะรู้จักองค์ชาย 13 รู้ setting ของเรื่องว่าตอนนี้กำลังตีอยู่กับเมืองข้างๆนะองค์ชาย 6 ก็คือเป็นเพื่อนที่มารู้จักกันอาหลิงถูกเก็บมาอาซูคือคนที่ดูแลมาตลอดมีเหตุการณ์ไปครับมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสือเฉียวฉือได้รู้จากตอน flashback นั้นก็คือพ่อของตัวเองอ่ะจะตายก็เลยเรียนทูลฮ่องเต้ว่าจะไปหาพ่อพ่อเป็นแม่ทัพใหญ่ใช่ไหมครับประจำอยู่ที่ชายแดนก็จะไปหาพ่อที่ชายแดนเพราะว่าคิดถึงพ่อก็เลยจะไปกันหมด3คนนะครับองค์ชาย 13 อาซูอาหลิงไปกับสือเฉียวฉือด้วยแต่ว่าองค์ชาย 6 เขาก็ต้องอยู่ที่เมืองหลวงไปตอนระหว่างนั้นก็จะมีการ flashback เราก็จะได้รู้ setting ของเรื่องว่าอาหลิงนี่คือขยะนะครับผมที่เป็นกบฏคือเหมือนเป็นลูกของท่านอ๋องเมืองข้างๆเป็นลูกนอกสมรสอ่ะแล้วแม่ก็พาหนีมาก็มีหยกประจำตัวอยู่อันนึงแต่ก็รู้ว่าฉันเป็นอันนี้นะซือทิงหวินเป็นคนที่รับมาดูแลแล้วก็คือด้วยความมากพรสวรรค์ของอาหลิงก็เลยเก่งกาจมากทางการรบการต่อสู้และอื่นๆมากมายก็คือเป็นที่โปรดปรานของซือทิงอินมากครับแล้วซือทิงอินก็รู้สึกแบบสนิทใจด้วยแล้วเกิดความรักใคร่ชอบพอคือแบบชอบคนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคืออาหลิงวางยาพ่อของซือทิงอินครับผมก็เลยทำให้พ่อของซือทิงอินเสียชีวิตไปซือทิงอินก็เลยจะต้องไปดูแลที่ชายแดนแทนพอสู้รบไปสู้รบมากลายเป็นว่าอาหลิงพอสามารถสั่งสมประสบการณ์ความสามารถกำลังพลมากพอก็ก่อกบฏครับจับซือทิงอินไปเป็นเชลยด้วยแต่ซือทิงอินก็คือเสียใจนะแต่ว่าไม่ทำอะไรอดทนไม่ยอมทำตามที่อาหลิงบอกให้ทำอาหลิงพอกลับไปมีผลงานอะไรมากมายเลยได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของเมืองข้างๆนั่นแหละครับ จะมีขุนนางมาสนับสนุนมากมายนะเพราะว่าอันนี้คือช่วยกันมาตั้งแต่ตอนที่อาหลิงเป็นบ่าวอยู่ในเรือนอาหลิงด้วยความเก่งกาจแล้วก็ไปตีเมืองตีเมืองปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งตีเมืองที่องค์ชาย6เป็นคนดูแลอยู่องค์ชาย6ก็เลยโดนจับมา อาหลิงบอกให้ซือถิงอินน่ะขอร้องสิถ้าขอร้องอาจจะไว้ชีวิตองค์ชาย6นะแต่ขอร้องไม่ทันองค์ชาย6โดนฆ่าไปสภาพศพที่เห็นนั่นแหละซือถิงอินร้องไห้ตอนที่เห็นองค์ชาย6ครั้งแรกนั่นเองนะครับอาหลิงก็ยังไม่หยุดนะยังไปไปไปจนจับองค์ชาย13มาได้แล้วก็บังคับขู่เข็นน่ะแต่ว่าคราวนี้ซือถิงอินยอมก้มกราบขอโทษเพื่อที่จะให้องค์ชาย13รอดแต่องค์ชาย13ก็ฆ่าตัวตายอยู่ดีนะครับซือถิงอินที่แบบเสียใจมากก็เลยตรอมใจตายไปอีกคนนึงอันนี้ก็คือจบไปใช่ไหมซือถิงอินรู้สึกว่าฉันต้องแก้แค้นอาหลิงนี้ให้ได้ก็เลยไปติดต่อกับพระเจ้ามานั่นเองนะครับส่วนอาซูชีวิตอาซูหลังจากนั้นก็คือแย่มากเพราะอาซูเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้สนใจพวกการรบอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าอยากจะปฏิบัติซือถิงอินไปเรื่อยๆเสิร์ฟซ้ำชาเตรียมข้าวของใดๆเลยไม่เคยดูเรื่องพวกนี้เลยพอรู้ว่าซือถิงอินตายไปหาอาหลิงเพื่อที่จะขอศพของซือถิงอินกลับมาดูแลแต่ว่าอาหลิงไม่ให้ครับอาซูก็เลยเอาโอเคจำไว้นะสักวันหนึ่งอาซูจะกลับมาที่นี่เพื่อมาเอาศพของซือถิงอินอีกทีนึงแล้วก็ตัดลิ้นตัวเองขอให้นายทหารคนหนึ่งเอาไปฝังให้นายทหารเห็นถึงจิตใจเด็ดเดี่ยวก็เลยเอาไปฝังให้เหมือนกันอาซูกลับไปแล้วก็ไปทำการรบจนตัวเองกลายเป็นแม่ทัพใหญ่บุกตีจนเมืองของอาหลิงแตกพ่ายไปเลยนะครับผมมากอดหลุมศพของซือถิงอินแล้วก็ตายไปอันนี้คือเศร้ามากน้ำตาไหลพรากมากอันนี้ก็จะเป็น setting ของเรื่องนี้เสร็จแล้วสือเฉียวฉือตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินทางไปหาพ่อตัวเองนะครับมีการเขียนจดหมายอะไรนะขยะก็คือเริ่มดำเนินแผนการแล้วเหมือนกันเพื่อที่จะฆ่าพ่อของซือทิงวินแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าเตือนไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็จะเป็นการที่สือเฉียวฉือพยายามจัดฉากทำให้อาหลิงไม่ถูกจับได้ว่าเป็นคนบอกข้อมูลนะแต่ว่าสือเฉียวฉือทำการตลบหลังกลายเป็นแม่ทัพน้อยผู้เก่งกาจไปตีลังฟันแทงองค์ชาย13ปราบปลื้มในความเก่งกาจของซือถิงอินในคราบของซือเฉียวฉือนะครับผมองค์ชายหกก็มาเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอันนี้ก็จะเป็น pattern เรื่องไปว่าทำการแก้แค้นนะครับเรื่องนี้มันจะมีความ peak อยู่ที่089จะมีมาช่วยตอนที่ได้ข้อมูลกลับมาเนี่ยคือตอนแรกพระเจ้าจะไม่ยอมให้นะครับยื้ออยู่เพราะว่า089ไปเล่นเล่ทำให้ส่งจดหมายผิดไปที่ส่วนกลางส่วนกลางจะมาตรวจสอบพระเจ้าก็เลยจะต้องคืนความทรงจำไปให้กับสือเฉียวฉือ089ไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับเพราะว่า089ทำตัวเป็นคนโง่เง่าปัญญาอ่อนมาตลอดเนาะก็เลยช่วยไปได้1ช็อต061ค่อยๆได้ข้อมูลกลับมาแอบได้กุ๊กกิ๊กกับสือเฉียวฉือในคราบอาจารย์กับลูกศิษย์กันด้วยนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับอันนี้ก็ไปลองหาอ่านกันดูนะน่ารักอ่ะอีกอันนึงที่พีคเลยคือสือเฉียวฉือรู้แล้วครับว่าทำไมพระเจ้าถึงส่งมาที่โลกนี้โดยที่ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยเพราะว่าตอนที่ซือทิงอินเป็นแม่ทัพใหญ่ใช่ไหมต้องออกรบแล้วตอนออกรบต้องฆ่าคนครับสือเฉียวฉือก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฆ่าคนอื่นกับมือตัวเองเลยเป็นผลกระทบต่อจิตใจของสือเฉียวฉือมากเจ้าต้องการเล่นกับจิตใจของสือเฉียวฉือแล้วครับแต่ว่าสือเฉียวฉือเหมือนฮิวตัวเองได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีไปเรื่องราวมันก็คือวางแผนการรบมีส่งจดหมายไป พวกฝั่งตรงข้ามรับรู้จะตลบหลังสือเฉียวฉือก็ตลบหลังอีกรอบนึงชนะชนะชนะไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายฝั่งนู้นอ่ะไม่ไหวละส่งทูตมาบอกว่าอาหลิงอ่ะเป็นสายสืบนะไปจับกันเอาเองพ่อของซือถิงหวินรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นแผนของซือถิงหวินแหละนู่นนี่นั่นไปก็ได้ความดีความชอบส่วนองค์ชาย13ตกหลุมรักซือถิงหวินมานะครับตั้งแต่ตอนนู้นละสมัยก่อนตอนนี้ก็ยังตกหลุมรักอยู่ตอนจบเขาได้กันส่วนอาหลิงโดนจับกลับไปที่เมืองข้างๆกลายเป็นทาสอย่างจริงจังเหมือนเดิมคือเสียใจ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 จนค่าความเสียใจเต็มนั่นเองนะครับในเรื่องก็จะประมาณนี้แหละมันจะมีตอนจบที่ซือเฉียวฉือก็แลกการ์ดแลกการ์ดไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าค่าความเสียใจมันเด้งเร็วมากเสร็จแล้วจะเป็นตอนที่ออกจากภารกิจแล้วซือถิงอินได้กับองค์ชาย13ไปองค์ชาย13ถึงกับขั้นว่าไม่แต่งงานเลยนะครับบอกว่ากลับมาจากชายแดนใช่ไหมเจอกับผู้หญิงคนนึงแล้วรักมากนางตายไปก็เลยจะไม่มีภรรยาอีกแล้วองค์ชาย9คือช่วยน้องชายเต็มที่เหมือนกันนะครับผมซือถิงอินก็ไม่แต่งงานเหมือนกันแล้วสองคนกับองค์ชาย13เขาได้ของคู่รักกันไปจะมีตอนจบของเรื่องที่จะเป็นตัวปมสำหรับเรื่องถัดๆไปนะครับคือ 089 023 061 จัดปาร์ตี้วันปีใหม่ซือเฉียวฉือตอนนี้อยู่ช่วงพักเนาะก็เลยจัดปาร์ตี้ปีใหม่กัน 089 จะทำหน้าที่สุ่มสถานที่ภารกิจให้กับแต่ละคนใช่ไหมครับเหลือสุ่มภารกิจอีก500 ครั้งเองนะ023ทำงานอีกประมาณ2ปีนะ061เหลืออีก200ภารกิจเพราะฉะนั้น089บอกว่าตัวเองเหลืออีก500การสุ่มครั้งนะแล้วก็จะออกไปแล้ว089 023 061เป็นคนมาจากเส้นโลกเดียวกันมาพร้อมๆกันก็เลยสนิทกัน089จะกลับไปที่โลกก่อนไปสร้างบ้านเพื่อรอให้023ทำภารกิจเสร็จปุ๊บให้023ไปอยู่ด้วยกันนี่ก็จะเป็นในเรื่องอะไรไปนะครับผมแล้วเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองเนาะอันเนี้ยจะเป็นของภารกิจที่8นะครับผมจะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เราสปอยหรือรีวิวนิยายเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาสปอยและรีวิวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ